กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีสวัสดียามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปยามตอนหลังจากพายุโมลาเบถล่มเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเบิดคืน <laughs> ส่วนหลายมันก็ลมแฮงพี่น้องเอ้ยส่วนหลายมันสิเป็นลมเนาะฝนนี่ก็สิบ่หลายฝนนี่สิบ่แฮงส่วนมากนี่สิเป็นลมลมแฮงอีหลีเมื่อคืนนี่ลมมีแต่ลมพัดเนาะไปยามมักตองเดี๋ยวจักสิถูกจักบ่ส่วนหลายมันมีแต่ลมน้ำบ่หลายจักเห็นจักบ่เนาะเพราะว่ามันมันยังอันนี้ยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ยเปิดไฟเอาซะเดี๋ยวสิถ่ายให้เห็นเห็นกะบ่แห้งปานใดเนาะอืมเออเดี๋ยวพอกันอยู่เพื่ออืมเอาเถื่ออะไรโอ้เพื่อคือใส่น้ำก็ขึ้นได้เติบเว้ยเดี๋ยวเราคือไกลแท้อืออืมเออเออได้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 โอ้อิหยังอันนี้มันเที่ยงหมุนหรอวะโอ้ยบ่เห็นเนาะมันหักลงเลยนี่เออเอ้ยมันหักลงสิเที่ยงเลยนี่เหยาะเลยพวกแกตัวนี้เนาะพวกแกตัวนี้หักลงสิเที่ยงพี่น้องนี่โอ้เป็นแปลกระตาก็ หักหรืออีพ่อปะมา บุหมดหลังคา หลังคาเทียงเขาบุหมด กระตาค่ะ ข้าวท้องนี้ก็บ่ทันได้สุกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวหน้าหวย บ่ทันได้สุกเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันหอนมาสมปุจัก แต่ว่าหน้าทงนั้นหันสุกแล้วสุกเบิดแล้วหน้าทง แต่ว่าตาบ่ทันได้เนาะเพราะว่า มันบ่แดดหั้นแหละมันพายุเข้าเนาะพี่น้อง มันหักก็แก่กงนี่ แล้วพยายามตอนพายเหือไปพี่น้อง พายเหือเอาซะ ยันน้ำมันได้ กำลังมาหอดตอนพี่น้อง หัวสิเห็นหรือเปล่าเนาะ น้ำก็ไหลบ่ทันแห้ง หัวสิไหลหรือบ่ มีแต่งาไม้พี่น้องเอ้ย คือว่าเม็ดอิ่มสิมอยู่เนาะ อิหยังอันนี้ มันจะมา จะไหมพี่น้อง เดี๋ยวตอน หมดมันก็มีอยู่เนาะปลา โอ้ย เดี๋ยวตอนถอกใส่กระตาแล้วเลือกกินเหยื่อออกให้ได้สิถ่ายเบิ่งเนาะ เอากินเหยื่อออกแล้วแล้วพี่น้อง นี่ ได้ พอได้แล้วเช้าอยู่เนาะ <laughs> มีเอียนนำสองตัว กำลังกับปลาดุกปลาคอ ปลาดุกสามสี่ตัวปลาคอสองสามตัวอยู่นะพี่น้อง พอได้แล้วเช้าอยู่ โอ้กุ้งเลย มันสิเมื่อแล้วบาดเด รู้ว่ามื้อนี้สิสิได้ตัดข้าวหรือบ่เนาะ เอามันแดดเออ ถ้ามันแดดก็เลยตัดมันบ่แดดก็บ่ได้ตัด มันทางก็ไปยากเนี่ย อุ๊ย ปกติมันกับทางไปง่ายเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า พายุมันเห็ดเนาะ ไหมลงทับกลางทางเลย ไอ้ ไอ้ ไป ไป ไปเมื่อ อันนี้ก็ ครัวจิ๊บเขาเนาะ ครัวจิ๊บเขา นี่แต่เบิดตัวนี้ป้า บ่ได้กินเช้า ตาเว้นกำลังสิขึ้นโอ้โหว่าสิแดดด้วยบ่เนาะมื้อนี้ เมื่อเมื่อเมื่อ ผ่านไปแล้วว่าพายุนี่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า สามเก้า ยี่สิบยี่สิบเก้า เพราะว่านี้เก้าแปดมันถล่มหนัก เจอดิดของมัน เจอมันแพงดิด ที่หักเวิร์ดกงใหม่แถวนี้ เนาะ หักลงแบบสนั่นหวั่นไหว บ่อยากให้เว้า มุนใช่ก่อน มาใช่ มาแต่ตลาด โอ้จะไปตลาดกับแม่แต่ว่า เออเดี๋ยวพ่อจะไปอาบน้ำป่ะ หาแม่ไปสบายดีกันดิ สบายดีก่อน
ออกได้ไหมน้ำแหลม
อืมเอาออกใหม่ก่อนเอาเอาใหม่ออกก่อนน้ำแดงแต่เจ้าเอาแต่ลูกชิ้นดิ สบายดีสบายดีก่อน สบายดี อืม ขอบใจเด้อ บอกแห้งหน่อยดิ เชียนยังกินเช้าเลยได้ปลา
สิป่นปลาหั้นแหละ
ปนปลาเนาะ
ลวกกับบักสะเบอะ
สิปนกินพี่น้องเลย มาเห็นจับ
พอได้ป่นเนาะ
อืม
สองขาโพดอะ สิลวกบักสะเบอะกินกับ อยาก
น้องคิงไปตลาดมาเนาะไปซื้อหมักสเบอร์มา กินเนี่ยดิอ่ะไอพอกินน้ำเลย ไป พอกินน้ำแล้วนะ
เป็นทายเฮ็ดของกินตอนเช้าได้บ่
อืม กินเลย กินเลย กินเลย
ไม่กินนะ เอาไป <laughs> ไปกิน ไม่ลวกบักเบอร์ให้กินเนาะ
สบายดี ปิ่นมาดีๆติดอ่ะ เป็นยังมัว
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง เจ็บกระเพาะ ลวกผัก ข้างหมอป่น ต้มป่นยัง
ปกปก
ป่นกบคือบ่ป่นปลา ป่นกบเอาเนาะ เสียโต เอ้าปลาเหี้ย ปลาเหี้ยน้องจริงมาปลาเหี้ย เอามันเข้าดิล่ะ มันโดดออกทางไหนนี่ โอ้โดดออกทางนี้ดิ เอามาเอามา จับไม่พอ
อย่าละ
เอาจับดิล่ะ จับไปจับไป
ไม่เดินไปเรียนมาหลายตก
จับไป ได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะก็พยายามตอนก็ ถือบ่หลายปานใดเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในเด้อพ่อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสบายดี สบายดีล่ะ เราไปหาอาบน้ำก่อน